ดอกครับดอกร้อน
ไม่เอาสิ
เลยครับ
โอ้ดูนั่นไอรอนแมนไอรอนแมน
วิบอลเหรอ
ก็เห็นอยู่นี่
งั้นนี่ก็เป็นปาร์ตี้เซอร์ไพรส์แต่ให้ใครล่ะ
นั่นแหละเซอร์ไพรส์ฉันมีเรื่องจะประกาศและฉันจะบอกเมื่อฉันประกาศออกไปนะ
แม่นมาก
แง่อยู่แล้ว มินิ meatball นี่ต้องอุ่นสักหน่อย นี่งานของมิโฮเนีย
หวังว่าพวกเขาจะชอบบอลแบบสุกมากนะเพราะมันเลือกไม่ได้แล้ว
โทษที บางทีฉันก็ไม่รู้กำลังของค้อนฉันเท่าไหร่นักหรอก
ว้าวแจ่ม
ตอนนี้มิโฮเนียกับฉัน
ไม่มีหนังการ์ตูน
สักหน่อย
เจ้าชายเล่าอะไรยุบยิบอยู่เสมอ ยุบยิบเข้าใจไหมยุบยิบ
งั้นขอชิมหน่อยนะ ไม่เร็ว ใส่เครื่องเทศซะด้วยนะ
พี่ว่าไง เจ๋วเปล่า
ใช่ นี่แจ๋วแล้ว
ได้เวลาดิ
ไม่แน่ใจว่านั่นเรียกว่าเต้นหรือเปล่า เอาเข้าไป
ฉันต้องไปเอาแข็งมาอีก
เหรอ นี่เขาอยากให้แกะอเวนเจอร์ทุกคนหรือยังไงเนี่ย
ปฏิเสธคำขอ โปรดใช้รหัสเข้าใช้ของชี
เพราะว่าอยากให้ช่วยขนน้ำแข็งเหรอ
ปฏิเสธคำขอ
โทนี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันว่าปาร์ตี้นี่ชักจะเลยเถิดซะแล้ว
ฉันว่ามันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้น
เฮ้ย มีดบอล เรียบร้อย
สวัสดีเราอเวนเจอร์
อันตรอน
ดูเหมือนฉันจะไม่ได้รับเชิญมาปาร์ตี้ของไอ้นะ งั้น ฉัน
จะถล่มเอง
แกมันตัวทำงานกร่อยตั้งหาก
โอ้ฉันจะทำมากกว่าทำลายงานฉลองของพวกนายอย่างแน่นอนเลย ตอนนี้ฉันควบคุมไอออนแมน และเขาจะกลายเป็นหุ่นน้อยของฉัน ยังไงซะ เราเหมือนพี่น้องกัน ใช่ไหมล่ะ
อัลตรอนต้องการน้ำแข็งอีก
โทษนะนั่นมันมุกเพื่อเอานายออกจากห้องนี่
ฉันหาน้ำแข็งไม่เจอเลย
เอ้ยไม่ต้องสนใจน้ำแข็งอีกแล้ว
นี่อัลตรอนแกไม่ได้รับชวนนะเฮ้ย
นะเพราะยังไงโทนี่ยังอยู่ข้างในอยู่อะ คงสักที่หนึ่งอะ
อัลตรอนบอกว่าเราต้องไป
โทนี่
เฮ้ยยังลองดิ้นมันอยู่เลยนะ
ไม่มันนักหรอก
เฮ้ยว่าไง
ไปซะ
เฮ้ย
ออกถล่ม
แล้วนายคิดว่าจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยักษ์โทนี่เขาโดนคุมไว้อยู่นะ
เขาทำงานกร่อย
ปาร์ตี้น่ะต้องไว้ก่อน เราต้องเอาควินเจ็ตและตามโทนี่ไปดูว่าอัลตรอนมีแผนอะไร
มีอย่างหนึ่งที่ฉันมั่นใจนะ ผมไม่ไปเอาน้ำแข็งแน่ คือ ตักใช่ไหม
ปาร์ตี้จะเริ่มแล้วแท้ๆสาลงแรงไปตั้งเยอะ
เรากลับไปต่อแน่ทอนายเป็นนักวางแผนนี่นะ ลองทำเป็นงานเสริมดูสิ
ฉันตามสัญญาณไอรอนแมนไปจนถึงโกดังของ Stark Industries
วิโดกับฮอกอายตรวจพบสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับเจ้าอัลตรอนอยู่ทั่วเมืองเลย
เจ้าอันตรอนมันต้องการอะไรเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องลึกลับจริง ๆ เลย เราทำอะไรได้บ้างล่ะ
ฉันมีแผนแล้วนายคอยคุ้มกันตอนฉันซิ่งไปหาดีก็แล้วกัน
ใช่ ยอดมากๆไอออนแมนขนอะไรไฮเทคที่ต้องใช้มาให้หมด
ครับ เอาผู้ยิ่งใหญ่
<laughs> ไม่อยากเชื่อไอออนแมนหุ่นเชิดฉันกำลังจะช่วยให้ฉันได้ครองโลกใบนี้ไว้ โอ้โอ้หวัดดี
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฉันได้ยินนายนายได้ยินฉันไหม
ครับ ครับ อัลตรอนผู้ยิ่งใหญ่
เฮ้ยเกลียดเวลาทางไกลจริงๆนี่ฉันอยู่ใต้สะพานหรือไงกันน่ะเซ็งชะมัด
เซนเซอร์ตรวจพบมีคนมาหาเรา
พวกอเวนเจอร์ที่เนี่ยนะได้ยังไงกันน่ะ
ไม่ทราบครับ
ให้เอ้ยให้ตายสินะ
อัลตรอนเอาเพื่อนของเราคืนมาซะ โทนี่นายยังอยู่ไหม
ตอนนี้โทนี่ไม่อยู่บ้านฝากข้อความไว้หลังสัญญาณนะ
จำคำฉันไว้จะปีศาจร้ายโลกไซเบอร์แกโจมตีเราตั้งรับนี่แหละวงจรชีวิตละ
ไม่ใช่วงจรสิ่งมีชีวิตน่ะเป็นความกล้าหาญที่เหลือล้ำต่างหากฉันชอบแนวนั้นนะมุกคำคมนี่แหลมจริงๆ
เฮ้ยงี่เง่าสิ้นดีงั้นฉันจะส่งสมุนเข้าไปละ
อเวนเจอร์ฝูงมาแล้วนะ ฝูงเหรอ เป็นแมลง
สมุนพวกนี้มันรำคาญซะจริงเลย
เห็นด้วยเลยแต่ฉันหวังว่าอัลตรอนมาทำอะไรกับไอออนแมนมากกว่า
ใช่
เอ๊ะแปลกนะ
สมุนอัลตรอนกำจัดเจ้าชายสายฟ้านั่นซะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย พี่หูเนี่ยกลับมานี่
ได้เวลาเปลี่ยนสมุนพวกนี้ให้เป็นเศษเหล็กแล้ว
จัดให้เลย
แหวะจริง
ฉันเจอแมลงในกรอบของไอออนแมนแล้วล่ะ
แหวะจริง
งั้นอัลตรอนก็ใช้เยลโล่แจ็คเก็ตไปรบกวนเกราะไอออนแมนแล้วเราก็ต้องสู้แมลงด้วยแมลงสิ
ไงครับสบายดีนะ
คือเรามีงานเล็กๆให้นายแอนแมน
ก็เล็กทุกทีนี่